Twinkle。
いらっしゃいませ。
Mister Sandman, bring me a dream.
老犬の爪切り、耳掃除は老犬の負担を軽減するため素早く行いましょう。
การตัดเล็บและทำความสะอาดหูต้องรีบทำหน่อยนะครับ เนื่องจากน้องมีอายุมากแล้วเดี๋ยวน้องจะอึดอัดเอา
シャンプーはにかい。いっかいめのシャンプーは手早く済ませるため、ぬるま湯にシャンプーを混ぜて行います。
ต้องล้างด้วยแชมพูสองรอบนะครับ อย่าลืมผสมแชมพูกับน้ำอุ่น รอบแรกอาจจะต้องล้างไว้นิดนึง ถ้าล้างนานมากน้องอาจจะทนไม่ไหวได้นะครับ
老犬のシャンプーは転倒などを避けるため、補助をつけるとより安全です。
ระหว่างอาบน้ำแนะนำให้มีคนช่วยจับน้องหนึ่งคนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องล้มระหว่างอาบน้ำครับ